สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน
แบ่งมัน
พ่อพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง อิหยังผู้ว่าบ่คือมาตุ่มกระดอแท้ ซิวซ่าง บ่
กิน
มันบ่ได้มีหัวใดอันนี้นะ
ต้องมัน
มันบ่ได้มีหัวใด ซิวอันนี้นะ
มาน้ำไผ่เฮ้ย เจ็บเจ็บ
สบายดี สบายดีปะลุงนะแม่ล่ะ
ไอ้น้องลูกเอาข่าวอยู่
นางมาคนเดียวเจ้าค่ะ
โน โนกินข้าวกับตำบังหุ่งพี่น้องเอ้ย
ทั้งห่อนทั้งเพชร
ทางนั้นก็กินข้าว ถั่วสัดจ่อย นางเลิศมาก
ห่อนได วางน่ะเย็นอยู่เต็นตัวนั้นน่ะ
โอ้ย จะแม่นสีอีหยังเนาะเจหนาแดงนะพี่น้องเอ้ย โอ้
น่ะต้องไปปูสาดวางน่ะต่อไปทางนั้นน่ะ
ไปห่ออยู่เพื่อนบ่ห่อ
ฮะ
ก็ห่ออยู่ผมเนาะ
ปาวาก็มาปาวามาทั้งครอบครัวงานนี้
จับจับ
สวัสดีค่ะ
จับให้จับให้เอ้ยแหละเนี่ย
มาเบิร์ดน้องไอรินก็มาพ่อน้องไอรินก็มาผู้วินก็มาแม่ใหญ่ก็มา สลายก็มาห้ำแหล่ก็มา
หมา เดี๋ยวเห็นอยู่เพื่อน
ห้ำแหล่ห้ำแหล่เมื่อแล้ว
หมู่อปาวา
น่ะว่าวเลยเห็ดโลดบ่ต้องหาแต่บอก
อืม ร้อยใส่สายตาฟาดลุงแหละ
บุ้งไหม มามาอีร้อยนางเกิดเม
อีร้อย
งานนี้ขี้มือล้วนๆเออขอโทษขออภัยพี่น้องซีมือล้วนๆล่างอยู่แล้วว่าเจหนาแดง
ละอยู่ บีบใส่เด้ ละไม่ได้พี่น้องเวลาเราไปได้ ก่อนสิมาคั่นในก็ละไม่ได้
ใส่มือโลดพี่น้องเอ้ยทุกอย่างต้องใส่มืออย่าพาถอกจนเลยเด้อ
หาลงไหน ขันขั้นได้
ใส่ใส่ใส่มาแล้ว <laughs> บ่บ่แม่น <laughs> เอติ๊กใส่ใส่ใส่มาแล้ว <laughs> ผมถือกระโปรงมาใส่อีกได้อันถามนะ
ค่ะทำก็ได้
ถ้าแม่นน้ำมันลายนะเนาะถ้าแม่นน้ำมันลายนะบ่ต้องทาตอง
เรียนไหน
เฮาถอกน้ำมันใส่ถ้วยละลายแหละปั้นปั้นแล้วเอาปุ่มโลด
เอาอันนั้นมันท่าเลยเนาะ
ว่าลูก ยัง
ล้างมือแล้วลูก
ล้างมือแล้ว
อันนี้นะไปบีบล้างในกระตุกนะลูกเอ้ย เขามาเองซะดอกถ้าเอ้ยบิ่งบอกว่าจักเถื่อ
โอ้ยมันหมดแล้วเลย เขามาเห็นยัง
เขามานำใส
ไส้อะไรไส้มันยังบอกรออีกสามสิบนาทีไส้น่ะ หุ่นใส่มุ่ง
ออกมาทำผู้ใดนี่ให้ออกแนะนำน้ำห้อนคือเขาจะย่อมาพี่
ลูกคอยทานที่ตั้มหุง
เอาแบ่งนัวกันยังเอ้ย
กำลังวุ่นวายพี่น้อง มา
ว่าที่เราได้เข้ามาในครัวนะ
อันมาสวยงานเฮือนดีบาโบ เฮ้ย อันแป้งนวดต้นนั้นต้นยาน บ่ต้นยาลงหน่อยเลยเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บเฮ้ย ถ้าสิถามหาสร้าง
ไปเอาเงินมาคอย
อืม เอลี่เออ
ไปพี่น้อง
ไปเบ้าละหูละหัวผู้ บ่มีหยังเอามาใส่
มาใส่นี้กิน เอาซีมมันบ่ ใจเย็น
เตรียมสิซีม
เดี๋ยวมันกำลัง เอาใส่ถาดไหมฮะกำลังนี่
อันนี้เค้กอะไรไก่นี่บักไก่นี่
ต้ม ต้มชั่ว น้ำเต็มแล้ว
นั่นนับเป็นได้นะครับ
เผื่อมันสีเหลืองเนาะ
แมน
เสื่อมน้ำตาลที่สูตรนึงวะขอเอาลงไว้โพดขอเอาขาวลงไว้โพด
เนี่ย
เอาลงอือฮึ
เอา เอาถาดเอาใหม่มาดู
คันเจียวหมอยังมาลงกับมาลงข้างนี่
นี่ได้นะหมอต้มไก่นะ
มาแม่น่ะใครจะมาตามติดเต่าติด
มาติดเตานะแม่ ต่อยกัน
มาแม่มาแม่
ทีละส่วนนี้อันนี้ก็ปรุงเลยเบิดแหละ โอ้ยมา
หลายคน
นี่มาหุงน้ำตำมาหุงมาต้มน้ำไปเลยเฮ้ย หนังน้ำทองมันเอาใส่โหลดซะเลยไม่ขันเสริมเลย ใส่เลย
โอ้ยหัวกันยังค่ะไปอ่ะ
ใส่เหล็กเกลือ
ท่านล่าง
เกลืออยู่ในถ้วย
เดี๋ยวป้าเราเฮ็ดตอนนั้นเลยให้ไปเราไปเฮ็ดมา
แซ่บบ่พ่อใหญ่
ยังพี่
พ่อใหญ่แซ่บบ่
บ่เจ้ายังได้เนี่ย
เจ๊ทั้งหมดได้กิน
หัวกระเทียมน่ะแซ่บบ่ เออ หัวกระเทียมน้อยชำเนาะอันก็แซ่บแล้ว
ออกมาแล้ว
กำลัง
กินถ่าใครก็ถ่ากินพี่น้องเอ้ย
ทากินยัง
ถ่ายกินแจ่ว
เจ็บเบิด
บ่มัน
หางบ้าน
ลุงอยู่ห้างบ้าน งาน
มันเป็นยังไง
ข้าวอยู่ว่าบ้าน
มันบ่ถือละ
พักอันนั้นเด้พักกระถินอยู่ในกระซ้ำทางหลังหั่นน่ะ กระถินอยู่ในในหั่นน่ะ
มันอยาก
อยู่บ่ บ่แม่นสิไปตักกินใส่บ่
พ่อใหญ่พามสิห่อขนมพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ยคันนั่งเฮิงๆไปนี่รับรองใส่บ่ได้ยัง
อยาก
ใส่ลงไปอยู่พุง
ใส่ก้อน
ใส่ลงไปอยู่พุงอีพอเบิด
โผ
ผูก
ไปทางไหน
แต่ละเต็มบ่วงอีกได
มาเกี่ยวมาเวียนอยู่นี่ เอาไปได้ก็เต็มบ่วงเต็มบ่วง
ไปเลยเฮ้ย
มื้อ
เบิร์ด
โอ้ยกินไรเด้อ
มาแล้วบ่สิว่าติดโควิด
บัด
ไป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 ครับ
แม
บัด่แล้วบัดสิว่าโอ้ยกูเป็นหยังเด้กูจังไข้บัดสิว่า
น เจ็บคอไออีก
อืม
โควิดแท้ๆแท้ๆเพิ่นกินใส่บักพร้าว
อย่าทิ่มเข้าไปเฮ้ยอันนี้นะมันแตกมันห่อบ่ได้
บริพี่น้อง
ไอ้หมียืนอยู่
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอาให้เคลียร์หน่อย
ข้าพเจ้าว่าหาเฮ็ดงาน
สวัสดีพี่น้องป้าดเขามาไก่ขนาด
เขาเห็ดกองหนาสบายดีพี่น้องใหม่เฮ้ย
ตาย
เอา
สำบายดีพี่น้อง
เอา
ญาติมันบ่
เอาขนมหมูพี่น้อง
อีกครั้งกล้องหน้าหรือกล้องหลังก็เด่น
พอ
กองหลังบัดนี้
เอาให้เคลียร์สิกิน
สวัสดีพี่น้อง
ให้มือเพื่อน
เขาจะตัดข้าวต้มตัดในหันนะเจ้าน้อยเสียนย่างไป
เอาไพ่ตัดกับตัดไว้ว่าทันทีมันแขน
หั่นน่ะ
พ่อใหญ่พามนั่นละมาห่อขนมนะลาบ่ได้กินได้พี่น้อง
ยังเงินเยอะฮ้อนๆนะเขาติดนะ
พ่อใหญ่พามมาห่อขนมพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องใส่ขนมพ่อใหญ่พามนะ
ไปป้าป้า
ใส่เมื่อเครื่องโลเลย
บ่แม่นใส่ขนมพ่อใหญ่พามนะใส่หลายหลายได้แม่ตาเอ้ย
โอเค
เพิ่นใส่ใส่หลายหลายเป็นตาสีแซ่บ
เพิ่นห่อนะ เพิ่นห่อนะใส่ใส่ลาย
ทางนั้นก็มีพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศหยั่วยุ
บรรยากาศกำลังวุ่นวาย
บรรยากาศตอนเที่ยงหยั่วยุ
ไปตั้งมาห้องต้มเลย
ฮะ
อ่ะ
จักแหลจังวะ ขนมบ่ทันแล้วชิมมกผลใส่เบิดเลย
เบิดบุญ ไม่ได้ เออ
เฮามานั่งเบิ่งพี่น้องเขาเจ้าหอยเฮาห่อ
ผมเป็นเฮียนห่อจ้า
เป็นห่อบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ยาดูจ้าเลย
โอ้
ให้ซ้อนลูกไผ่ในหญ้าก็ได้
อืมย่าก็สอนลูกไผ่นี่เฮ้ยโตกะพับอยู่สน
ภาพอยู่สนมันให้ตัวภาพกับกลางมันสิภาพมันสิห่อก็ได้
มัน เออพับอยู่สนมันเด้นะ
มาบอกพี่น้องเป็นบอ
เออ เออนางห่อแบบแบบสไตล์ของนาง
แม่
นี่จอยแนมมึงในหมูสิเห็ดนี่
จ้า
ภาพทั้งสนมันนะนี่
นางผะนางห่อแบบนางบ่ได้เน็บหันเด้
แม่
บัดนี้นั่งเห็ดแตกเลยดิ
โอ้ยมันแตกเฮ้ย
คือแต่นี่วะ
นี่นี่จอยเอาแบบนี้
ขนาดมันเด้อ ใจเด้อ
โอ้ยอย่าข้อเด้เฮาก็ได้
นั่นเด้
อย่าข้อเด้น้ำเย็นนั่น
โอ้ยอยู่นำกันบดหมู่สู่ซุ่มบ่
เออ
มาแพงเอาผู้เดียวแต่บ่ มาแพงเอาผู้หนึ่งผู้เดียวแต่แท้
ของปะเตียงบ่ดีดอกนี่
อ่ะเขาเห็นอะไรบ้าง
มันบ่เทิง
มื้อนี้ก็เป็นมื้อกาเกียมงานเนาะคนก็สิบ่ทันได้หลายปานใด
คันภาพสองสั้นนะมันบ่เทิงเลยเตียงเลย
เออ
พับได้แต่
มันผับยาวโพด
ผู้ไปขอน้ำปลาไหลทางโบอย่ากินหลายๆเลยร้านพญายพามเหมือน
ผับเอาสุด
อันนี้
บ่แม่นผับส่วนมันแบบนี้เธอ
ผู้ไปขอน้ำปลาไหลทางโบ
เบิ่ง
อืม
เออ
แม่ย่าสอนลูกไผ่
อืม
โอ้ลูกไผ่ก็สอนยากปานนี้เฮาย้านบ่เอาอยู่เฮา
สอนยากสอนช้าแต่ไหนเนาะ ราคาขาดองมึงบ่มีดอกจอยเอ้ย
บ้านนี่บ่ให้คอเด้อบัดนี้เด้อ ใส่มันสิบ่พอ
ใส่มันสิบ่พอของป้าเด้อ
มันนั่นนี่บ่
เออ
ไม่ได้บ่เนี่ย
อัน
เฮ้ย
โอ้ยประธานเหตุอีหลี
นี่มายาย
เออ
อันนี้ คือขี้ลับเธอ
มาขี้ไล่ชมผู้เจ้า
เนี้ยเพิ่นเฮ็ดกี่ได้
เพิ่นเฮ็ดขี้ไล่เพิ่นว่า เฮ้ยแปด
เออตัวนี้
สร้างมันเฮ้ยมันบ่ออกดอกซ้ำนะ อืม
แหม่งามคือผู้เจ้าอะไรเนาะ
นางก็เฮียนพี่น้องนางอยากเฮียน
อ่าเฮ้ย
เฮียนใหม่มันก็บ่ทันงามดอก
นี่ว่าสมมติว่า ของของเธอเด้อ
เออสันสิว่าของเธอเด้อตัวมันแตกนั่น อืมกันเขาเจ้าถามนั่น
ได้เฮ้ยบ่เป็นหยัง
บอกว่าผัดมันได้บ่นี่
อืมภาพน่าได้อีกแหละเอ้ยบิ่งเอ้ย
เป็นอีอยู่บ่
อืมจอย เบิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใหม่ก่อน
เพิ่มเพิ่มเพิ่มมาดู
ทางนั้นก็ห่อคือกันพี่น้องสองกลุ่มสามกลุ่ม
เดี๋ยวเพิ่งใหม่เห็นยังเอาห่อใหม่ก็ได้ เดี๋ยวนี่นี่นี่นะนี่เธอเอามาเอาแจพี่เธอมาต้องเอาแจนี่ เธอกับผับกับไปแน่นี่
เอาทาตอง ทาตองแล้วแล้วก็นั่ง
อันนี้นี่แล้วก็เธอเอาขนมเขามาแล้วเธอผับลงนั่นนี่
อืม
แบบห่อแบบง่ายๆผับลงในนี่แล้วก็แล้วแล้วก็เธอก็ผับเข้ามาในนี่เธอผับขังนี่ถ้ามันเลยไปถ้าเธออยากผับเขาในนี่ก็ได้ถ้าเธออยากผับมาทางพืชนี่ก็ได้ เธออยากล่อเขาในนี่ก็ได้ให้มันหน่อยเข้ามา แล้วก็แล้วแบบเดียวเธอก็มันเน็บอยู่นี่ มีอยู่ดีๆนี่
อืมนางว่าเออนางว่านางคือสิเข้าใจ
จ้าจ้า
เข้าใจบ่เฮ้ย
นี่
เออละบัด
ตัวนี้มันเน็บได้มันก็จะเป็นแบบนี้
มืดแท้